สวัสดีค่ะ มาอยู่กับแตงโมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ แตงโมจะพามาบุกคลังนะคะ สาขา 2 นะคะ ของบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ อยู่ที่ซอยเสรีไทย 95 นะคะ อยู่ติดถนนเลยเข้ามาแบบง่าย ๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากเข้ามานะคะ มีรถให้ท่านเลือกมากมายเลยนะคะ ดูวันนี้นะคะพรุ่งนี้ก็ไม่หมดนะคะ ตอนนี้เรามีสต็อกแบบแน่น ๆ เลยนะคะ ประมาณ 400 คันได้นะคะ ทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ทุกคนเรามาดูเริ่มต้นที่คันแรกเลยนะคะ คันแรกออกรถ0บาทนะคะ ออกรถ0บาทคืออะไรนะคะ ไม่ต้องนำเงินมาเลยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ คันนี้เนาะเป็นนิสสันมาร์ชนะคะ เป็นปี 2021 นะคะ ได้ปีใหม่เลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะเป็นสีแดงๆเข้มๆแบบนี้นะคะ ลวดลายแบบโอ้โหแทบรอยขีดข่วนไม่มีเลยคันนี้นะคะ แถมนะคะ พิเศษสุดๆ คันนี้นะคะ ไมล์แค่ 10,000 เท่านั้นเองนะคะสำหรับนิสสันมาร์ชคันนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากเป็นเจ้าของเข้ามาจับเข้ามาจองกันได้เลยนะคะ ที่0933585571เนาะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้แตงโมจะมาแบบรีวิวแบบคร่าวๆแบบภายนอกให้ดูนะคะ ทุกคน อ่ะคันนี้นะคะ ทุกคนคันนี้เป็นมิซูบิชิมิราจนะคะคันนี้นะคะ ได้ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.59 เช่นกันนะคะ คันนี้เป็นปี 2021 เหมือนกัน ราคาคันนี้อยู่ที่ 389,000 บาทนะคะ โอ้โห ทุกคนเลขไมล์คันนี้น้อยมากๆเลยนะคะ การใช้งานคือแบบน้อยแบบจัดๆทุกคนแค่ 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ แทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานมาเลยนะคะ ซื้อรถมือสองยังไงเหมือนได้ป้ายแดงนะคะ ทุกคนอ่ะมาดูคันนี้นะคะ ทุกคนต่อมาเลยนะคะเรียงๆกันไปแบบนี้เลยนะคะ คันนี้เนาะเป็น Toyota Vios นะคะ เครื่อง 1.5e นะคะ เป็นตัวรองท็อปเลยนะคะ คันนี้ได้แบบสวยๆแบบนี้ สีบรอนซ์เงินแบบนี้นะคะ ไฟหน้าโอ้โหยังแบบใหม่ ๆ เลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะได้เป็นโฉม minor change นะคะ คือโฉมปัจจุบันเลยนะคะคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 359,000 บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้เนาะสวยๆแบบนี้นะคะ มีกันไม่เยอะเนาะทุกคน อีกคันเนาะคันนี้จะเป็น Honda Jazz นะคะ ทุกคน Honda Jazz คือตอนนี้หายากแล้วนะ ไม่ค่อยแบบไม่มีขายแล้วเนาะแบบป้ายดงป้ายแดงแบบนี้ไม่มีแล้วนะคะเขาเลิกผลิตกันแล้วนะคะ ของโรงงานนะคะนิสHonda Jazz เนี่ยนะคะ ใครอยากซื้อไปเก็บนะคะ เก็บได้เลยนะคะ เพราะว่าอนาคตข้างหน้านะคะ ราคาขึ้นแน่นอนนะคะ คันนี้เป็นสีขาวนะคะ เป็นเครื่อง 1.5S นะคะ คันนี้เนาะราคาอยู่ที่ 479,000 บาทนะคะ คันนี้สวยๆแบบนี้นะคะ เลขไมล์เพียง 50,000 เท่านั้นเองนะคะสำหรับ Honda Jazz คันนี้นะคะ โอ้โห ทุกคน ด้านนอกด้านในคือสวยมากๆเลย อยากให้เห็นด้านในนะคะตากล้องแพนด้านในให้ดูสักนิดนึงนะคะอ่ะด้านในคันนี้นะคะ มาพร้อมจอ Android แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ คันนี้แบบครบๆเลยนะคะ ใครที่ได้ไปโอ้โห ทุกคนพร้อมใช้งานมีแต่คุ้มกับคุ้มนะคะ ออกรถมือสองยังไงให้เหมือนป้ายแดงนะคะ อ่ะเรามาดูนะคะ ดูอเวนซ่าคันนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนอเวนซ่าคันนี้นะคะ เป็น Toyota Avanza ปี 2012 นะคะ เป็นสีดำเงาๆแบบนี้นะคะ ไฟหน้านะคะ ทุกคนไฟหน้ายังแบบว่าแบบกรอบของไฟหน้านี่แบบยังใสๆอยู่เลยนะคะ ใช้งานได้ยาวๆนะคะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 309,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 บาท ทุกคนถูกมากเลยนะคะ อาชีพไหนก็สามารถเป็นเจ้าของรถได้นะคะ ขอแค่ เงินเดือนเงินที่แบบ เข้ามานะคะ มีที่มาที่ไปอย่างชัดเจนนะคะ สามารถเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ อาชีพอิสระสามารถเป็นเจ้าของได้เหมือนกันนะคะ บอกเลยนะคะ บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่าท่านจะเป็นอาชีพอะไรนะคะ ก็สามารถออกรถได้เนาะ สำหรับคันนี้นะอย่างที่บอกว่าราคาอยู่ที่ 309,000 เท่านั้นนะคะ ได้รถครอบครัวไปใช้งานเลยนะคะสำหรับครอบครัวแบบใหญ่ ๆนะคะ มาดูนะคะ มาดู Fortuner คันนี้นะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัวรถเก๋งกระบะรถตู้นะคะ ของเรามีหมดเลยนะคะ รถครอบครัวคันนี้เนาะเป็น Toyota Fortuner นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,150,000 บาทนะคะ ทุกคนคันนี้จะผ่อนเริ่มต้นที่110,000นะคะ ทุกคน คันนี้ถือว่าสวยเนาะได้ปี 17 ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เนาะเดี๋ยวดูเลขไมล์ให้นิดนึงนะคะ เลขไมล์คันนี้เลขไมล์ที่130,000นะคะ ทุกคนดูนะคะ ด้านนงด้านหน้านะคะ สวยเลยเป็นเครื่องแต่งของTRDโรงงานเลยนะคะ แต่งแบบครบๆแบบนี้นะคะ ทุกคนใครอยากเป็นเจ้าของรีบเลยนะคะ โทรมาก่อนเป็นเจ้าของก่อนนะคะ ข้างกันเลยนะคะคันนี้เนาะเป็น Isuzu D-Max นะคะ เป็นกระบะใส่แคลิบอยมาด้านหลังนะคะ ทุกคนเป็นกระบะ4ประตูนะคะ เป็นเครื่อง 3,000 นะคะ เครื่องนี้เนาะเดินทางต่างจังหวัดนะคะ ขนของนะคะ ได้แบบสบายๆเลยนะคะ แน่นอนนะคะ เครื่องไม่ร้อนนะคะคันนี้เนาะคันนี้เนาะเลขไมล์อยู่ที่170,000นะคะ เป็นปี 2019 นะคะ สีดำแบบนี้นะคะ ทุกคนโอ้โหสวยๆเลยนะคะ เป็นกระบะยกสูง4ประตูเนาะใครที่กำลังมองหากระบะอยู่นะคะ ใครอยากเอาแคลิบอยออกได้นะคะคันนี้เนาะ อ่ะแล้วมาดูรถครอบครัวอีกสักคันเนาะคันนี้เป็น Isuzu Mu X นะคะ เป็นของ Isuzu เนาะรถครอบครัวนะคะ ราคาอยู่ที่ 869,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะจะผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ160,000นิดๆนะคะ16,000นิดๆนะคะ ทุกคนขออภัยนะคะ ผ่อนที่ประมาณ16,000นะทุกคน เป็นปี 2017 นะคะ คันนี้เดี๋ยวดูเลขไมล์ให้แป๊บนึงเนาะเลขไมล์100,000นะคะสำหรับคันนี้เนาะได้สีบรอนซ์เงินแบบนี้นะคะ ทุกคนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวตากล้องพามาดูด้านหลังสักนิดนะคะ จะขาดไปไม่ได้เลยนะคะ เรื่องแบบเก๋งขนาดกลางของเรานะคะ จะขาด โตโยต้าโคโรล่าอันติสไม่ได้นะคะ ทุกคนคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ทุกคนเป็นปี 2018 เนาะคันนี้นะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่120,000นะคะ ทุกคนปี 17 เลขไมล์120,000ก็ถือว่าไม่ได้เยอะเลยนะคะ และราคาอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นเองนะคะคันนี้เนาะผ่อนที่ 8,000 บาทนะคะ ทุกคนสวยๆแบบนี้นะคะ เรามาดู Fortune อีกสักคันนะคะ อันนี้เป็น Toyota Fortuner นะคะ เป็นปี 2011 นะคะ ทุกคนปี 2011 เนาะ อันนี้เป็นหน้าแชมป์นะคะ ทุกคนสวยๆเลยนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 619,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่120,000 12,000นะคะ ทุกคนผ่อนเริ่มต้นที่ 12,000เองเนาะคันนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ รอยขีดข่วนแทบจะไม่มีเลย หน้าแชมป์เป็นหน้าที่คนแบบนิยมมากๆเลยนะคะสำหรับรถเนาะ ดูรถไปหมดแล้วเนาะรถตู้ไปดูรถตู้กันบ้างนะคะ สักคันนะคะ ทุกคนรถตู้ด้านหลังก็ได้นะคะ เดี๋ยวพามาจบที่รถตู้เลยนะคะ มา รถตู้นะคะเป็นคอมพิวเตอร์นะคะ คอมพิวเตอร์คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 3,000 นะคะ ทุกคนเป็นปี 2017 โอ้โห เลขไมล์น้อยมากเลยนะคะ เลขไมล์แค่80,000เท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้เนาะปี 17 ด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ 789,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 14,000เท่านั้นเองนะคะ โอ้โห คันนี้แบบสวยๆ งามๆ แบบนี้เลยนะคะ รถตู้เนาะสำหรับใครที่อยากได้รถตู้ไปใช้งานนะคะ แนะนำคันนี้เลยเช่นกันนะคะ เอาดูด้านในสักหน่อยนะคะ รถตู้ รถตู้ด้านในนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ ทุกคนเบาะผ้าเต็มๆแบบนี้เลยเป็นเบาะผ้า3แถวนะคะ ใครที่แบบต้องการหารถตู้ไว้แบบไปวิ่งรถนักเรียนอะไรอย่างนี้ค่ะ แนะนำเลยคันนี้นะคะ วิ่งทงวิ่งทัวร์นะคะ ทุกคนสบายๆเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังหารถตู้อยู่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวแตงโมจะจากไปกับรถตู้2-3คันนี้เลยเรียงกันนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากเป็นเจ้าของนะคะ ไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของรถของที่บริษัทเพชรยนต์ของเราได้นะคะ ต่างจังหวัดสามารถออกรถได้นะคะ ก็เพียงโทรเข้าหาแตงโมนะคะ ที่0933585571 นะคะ เราจะมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะคะ และก็มีรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านเช่นกันนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากออกรถนะคะ ฝากไว้เลยนะคะ ฝากบริษัทเพชรยนต์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้แตงโมขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ